องค์กรฟรีเมซันก่อตั้งขึ้นก่อนปี หนึ่งสามเก้าศูนย์ ผ่านทางบทกวีและงานเขียนต่างๆ และในปี หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ ฟรีเมซันเฟื่องฟูมากในยุโรป จนกระทั่งเข้าสู่อเมริกา และบางท่านที่เป็นประธานาธิบดีของประเทศสหรัฐอเมริกา เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงมากก็อยู่ในองค์กรนี้ การเข้ากลุ่มฟรีเมซันทำได้สองรูปแบบก็คือ หนึ่ง ถูกเชิญเข้าไปโดยตรง สอง รับสมัครเข้าไปเอง จากนั้นเขาก็จะมีการสัมภาษณ์ว่าผ่านหรือไม่ โดยคนส่วนใหญ่ที่เข้ากลุ่มนี้ก็จะเป็นนักธุรกิจนักการเมือง บุคคลชั้นนำ บุคคลที่มีอำนาจชื่อเสียงเพื่อสร้าง connection ต่างๆ องค์กรนี้เป็นองค์กรลับ แต่ทว่าในปัจจุบันมีการเปิดเผยตัวผ่านสื่อมากขึ้น แต่แท้จริงแล้วในขณะเดียวกันก็มีสมาคมลับจริงๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ภายในแบบไม่เปิดเผยตัว ให้กับบุคคลภายนอกได้รับรู้ คือพูดง่ายๆ เขามีกลุ่มสองกลุ่มที่ซ้อนกันอยู่ โดยกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มที่ประชาสัมพันธ์ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อองค์กร ในเชิงบวก เช่นการทำงานด้านสังคม งานสังคมสงเคราะห์ งานการกุศล วัตถุประสงค์ก็คือ เพื่อทำให้คนส่วนใหญ่มองว่ากลุ่มนี้ไม่ใช่สมาคมลับแต่อย่างใด ไม่มีอะไรที่น่ากลัว และไม่อยากให้คนจับตามองหรือเป็นเป้าสายตาต่อคนส่วนใหญ่มากนัก ก็อยากให้คนมองว่าเป็นแค่กลุ่มองค์กรธรรมดาที่ต้องการความช่วยเหลือสมาชิกของคนในกลุ่มให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในด้านธุรกิจสังคมและประเทศ ส่วนกลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่ไม่เปิดเผยตัวเอง เน้นการทำงานเบื้องหลัง ข้อมูลจากคำบอกเล่าของอดีตฟรีเมซันหลายท่าน หรือแม้แต่บุคคลที่อยู่ในฟรีเมซันเองก็มักจะกล่าว เป็นเสียงเดียวกันว่า เรื่องราวบางอย่างของคนหรือองค์กรนี้จะถูกเก็บเป็นความลับ หมายถึงเขาให้เปิดได้เท่าที่เปิด ส่วนใครก็ตามที่เอาความลับไปเปิดเผยหรือว่าเผยแพร่ต่อบุคคลอื่น บุคคลผู้นั้นก็จะมีอันเป็นไปนั่นหมายความว่า เป็นการนำคำแช่งสาปมาสู่ตนเอง เนื่องจากขณะที่ทำพิธีกรรมหรือพิธีการหลั่งเลือดสาบาน การปฏิญาณตนในการเข้ากลุ่มฟรีเมซันเขาก็จะบอกนะคะ หรือระบุชัดเจนเลยว่าห้ามเปิดเผย ข้อมูลความลับของกลุ่มให้กับบุคคลภายนอกได้รับรู้ มิฉะนั้น สิ่งที่จะตามมาหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ บุคคลผู้นั้นจะต้องเสียชีวิต ถูกควักลูกตาออกมาทั้งสองข้าง ถูกควักหัวใจ ถูกคว้านท้อง ถูกสัตว์ป่าฉีกเป็นชิ้นๆ ถูกนกแร้งมากินศพ ถูกดึงลิ้นให้หลุดออกมาจากปาก หรือถูกตัดลิ้น ถูกปาดคอ ถูกแขวนคอ เป็นต้น ในขณะที่ทำพิธี เขาก็จะไม่อนุญาตให้มีการบันทึกภาพใดๆทั้งสิ้น เพราะอย่างที่บอกนะคะ ทุกอย่างคือความลับ ในพระคัมภีร์ได้กล่าวเรื่องการสาบานเอาไว้ในยากอบบทที่ห้าข้อสิบสอง แต่เหนือสิ่งทั้งปวงพี่น้องของข้าพเจ้า อย่าสาบานเลยไม่ว่าจะโดยอ้างถึงฟ้าสวรรค์หรืออ้างถึงแผ่นดินโลก หรืออ้างถึงคำปฏิญาณอื่นใดก็ตาม เกรงว่าพวกท่านจะตกเข้าไปอยู่ในการพิพากษา คำถามมีสมาชิกสบผู้นำบางท่านหรือไม่ที่เข้าไปอยู่ในองค์กร ฟรีเมสัน คำตอบก็คือมีนะคะ เพราะบางท่านคิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ไม่น่าจะมีผลต่อฝ่ายวิญญาณอะไรทั้งสิ้น ส่วนบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่คริสเตียน ก็จะคิดว่าไม่เกี่ยวกับความเชื่อศาสนา เป็นแค่สโมสรที่มีไว้เพื่อพบปะกันเท่านั้น เช่นบางคนเข้าไปเขาก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่ามันคืออะไรกันแน่ เช่นเบื้องหลังการทำพิธีต่างๆ มีความหมายอะไร หมายถึงอะไร สื่อถึงอะไรเขาไม่รู้นะคะ การกล่าวคำปฏิญาณตนในแต่ละครั้งที่มีการเลื่อนขั้นขึ้นไปเรื่อยๆ จากลำดับที่หนึ่งไปจนถึงลำดับที่สามสิบสามดีกรี ซึ่งถือว่านั่นเป็นลำดับที่สูงสุดแล้ว ก็จะมีการทำพิธีต่างๆในแต่ละครั้ง ซึ่งพิธีเหล่านี้บางท่านก็เข้าใจบางท่านก็ไม่เข้าใจเนื่องจากเขาใช้ภาษาอังกฤษโบราณ บางคำพูดหรือว่าบางประโยคก็ไม่มีการใช้แล้ว เพราะว่าเป็นภาษาเก่าดั้งเดิม หลายคนก็ไม่ได้พูดหลายคนก็ไม่ได้นำมาใช้แล้ว แต่ว่ากลุ่มนี้ก็ยังใช้อยู่นะคะ แล้วก็คำพูดบางประโยคก็จะเป็นโค้ดลับ รหัสลับ บวกกับภาษาสัญลักษณ์ที่พวกเขานำมาผสมผสานกัน แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ก็นำมาจากในสมัยดั้งเดิม เช่น ตาฮารอสจากอียิปต์ G ตัวใหญ่ รูปไม้ฉากและวงเวียน สัญลักษณ์การจับมือของกลุ่มฟรีเมซันรวมไปถึงแหวนประจำตำแหน่งนะคะ คือทุกอย่างเขาจะใช้ สัญลักษณ์ในการสื่อสาร ซึ่งพระเยโฮวานะคะได้กล่าวไว้ในพระคัมภีร์พระราชบัญญัติ ห้าข้อเจ็ด เจ้าอย่ามีพระอื่นใดต่อหน้าเรา หนึ่งโครินธ์ สิบ ยี่สิบ แต่ข้าพเจ้ากล่าวว่าสิ่งเหล่านั้นซึ่งพวกคนต่างชาติถวายบูชา พวกเขาก็ถวายบูชาแก่พวกผีปีศาจ และไม่ได้ถวายแด่พระเจ้า และข้าพเจ้าไม่ปรารถนาให้พวกท่านมีส่วนร่วมกับพวกผีปีศาจ เพราะพระลักษณะของพระเจ้านะคะ พระองค์ทำอะไรก็คือ เปิดเผย ไม่มีคำว่าปิดบัง หรือมีวาระซ่อนเร้น พระองค์ทำสิ่งต่างๆ อย่างตรงไปตรงมา เราพบได้ในลูกา สิบสอง ข้อสอง ถึงสาม เพราะว่าไม่มีสิ่งใดปิดบังไว้ที่จะไม่ถูกเปิดเผย หรือที่ถูกซ่อนไว้ที่จะไม่เปิดเผยให้ประจักษ์ เหตุฉะนั้นสิ่งใดก็ตามซึ่งพวกท่านได้กล่าวในที่มืด จะได้ยินในที่สว่าง และสิ่งซึ่งพวกท่านได้กระซิบในหู ในห้องส่วนตัวจะถูกประกาศบนดาดฟ้าบ้านทั้งหลาย ลูกา แปด ข้อสิบเจ็ด ด้วยว่าไม่มีสิ่งใดเป็นความลับที่จะไม่ ปรากฏแจ้ง และไม่มีสิ่งใดที่ถูกซ่อนไว้ที่จะไม่เป็นที่ทราบและแพร่งพรายไป คุณสมบัติคนที่เข้าร่วมกลุ่ม ฟรีเมซัน นะคะ คนเหล่านั้นต้องมีความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องของผู้ที่มีอำนาจสูงสุด เช่น พระเจ้า เทพเจ้ากรีกโรมัน พระเจ้าจากฝั่งฮินดู อัลเลาะห์ บาไฮ คือพูดง่ายๆคุณจะเชื่ออะไรก็ตามนะคะ ขอแค่บุคคลคนนั้นต้องเชื่อในเรื่องผู้ที่มี อำนาจสูงสุด บางคนนะคะที่อยู่ในองค์กร ฟรีเมซัน เขาเข้าไป มีอิทธิพลนะคะ สำหรับคนกลุ่มนี้ถือว่าเป็น บุคคลที่มีอิทธิพลไม่ว่าจะ เข้าไปควบคุมในการทหาร การเมือง การปกครอง ตำรวจ ในบางประเทศ ระบบการเงินธนาคาร โรงพยาบาลแพทย์ หมอ ครูอาจารย์ ศาล กฎหมาย สื่อมีเดีย และที่น่าตกใจมากที่สุดก็คือ กลุ่มนี้นะคะ เข้ามาในคริสตจักรของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วภายใต้ชื่อ ดับเบิลยู ซี ซี ซึ่งปัจจุบันมีคริสตจักรอยู่ใน เครือหรืออยู่ภายใต้กลุ่มนี้ เป็นจำนวน สามร้อยห้าสิบ แห่งทั่วโลก นะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มที่ทรงอิทธิพลมากกลุ่มหนึ่งบนโลกนี้ ดังนั้นเราก็ไม่ต้องแปลกใจอะไรนะคะพี่น้อง เพราะว่าศาสนาโลก ก็ต้องถูกผลักดันให้เกิดขึ้นในวาระยุคสุดท้ายตามคำพยากรณ์ในวิวรณ์อยู่แล้ว สองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อเจ็ด เพราะว่าความลึกลับแห่งคนนอกกฎหมายนั้นก็ทำงานอยู่แล้ว มีสัญญาณหนึ่งนะคะเกิดขึ้นก่อนถึงวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สองก็คือจะมีคริสเตียน เป็นจำนวนมากได้ละทิ้งความเชื่อ นะคะกล่าวไว้ในสองเทสโลนิกาบทที่สองข้อสาม เนื่องจากว่าพวกเขาถูกหลอก หรือว่าถูกล่อลวงให้หลงเชื่อในคำสอน หรือว่าไปร่ำเรียนคำสอนของพวกผีปีศาจหรือว่าวิญญาณชั่วหนึ่งทิโมธีบทที่สี่ข้อหนึ่ง บัดนี้พระวิญญาณตรัสอย่างชัดแจ้งว่า ในกาลภายหลังบางคนจะออกไปจากความเชื่อนั้น โดยตั้งใจฟังพวกวิญญาณที่ล่อหลอก และบรรดาหลักคำสอนของพวกผีปีศาจ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับ คนที่อยู่ในกลุ่ม ฟรีเมซัน นะคะ ที่อยู่ในระดับบนสุดก็คือ ระดับ ดีกรีก็คือ สามสิบสาม ดีกรีนะคะ ก็คือท็อปสุด ชื่อ อัลเบิร์ต ไป นะคะ เป็นชาวอเมริกันเกิดปี หนึ่งแปดศูนย์เก้า บุคคลนะคะ ผู้นี้เป็นผู้ที่เขียนหนังสือเกี่ยวกับกฎเกณฑ์และหลักการประพฤติของ ฟรีเมซัน ขึ้นมา ก็คือ Moral and Dogma นะคะ เป็นหนังสือที่เขา วางรากฐานแล้วก็ส่ง ไปให้ กับคนที่อยู่ในดีกรี สามสิบสาม เนี่ยอ่าน กลุ่มนี้เขาจะมองว่ามูฮัมหมัด พระพุทธเจ้า พระเยซูคริสต์ ทั้งสามบุคคลนี้นะคะ ความรู้ ความสามารถสติปัญญา ความสว่าง ในด้านชีวิต เทียบกันไม่ได้เลยกับลูซิเฟอร์ ฉะนั้นใครก็ตามที่เข้าร่วมในกลุ่มองค์กร ฟรีเมซัน ก็จะ ให้คุณก้มหัวนะคะ ให้กับแท่นบูชาหนึ่ง ที่เขาตั้งขึ้นมา แล้วก็กล่าวคำปฏิญาณตน ในการเข้าร่วมเป็นระดับชั้นชั้นขึ้นไป ก็แปลว่าคุณ คุณยอมศิโรราบหรือว่าคุณยอมก้มหัวให้ ให้สิ่งที่เขานับถือนั่นเอง แต่คริสเตียนเรานะคะ เราเชื่อพระเยซูคือจอมเจ้านาย คือจอมกษัตริย์ คือพระเจ้าองค์สูงสุด ที่อยู่เหนือลูซิเฟอร์ อยู่เหนือชีวิตมนุษย์ทุกคนไม่มีใครที่จะมีความรู้ มีชีวิตที่ดีงาม มีชีวิตที่ เพียบพร้อม มีชีวิตที่มีคุณธรรมสูงนะคะ เทียบเท่ากับพระองค์ได้ ดังนั้นแหล่งแห่งความรู้ที่เรามีที่เราได้ เรารับมาจากแหล่งเดียวเท่านั้นก็คือพระเจ้า พระบิดา พระเยซูคริสต์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ และ พระคัมภีร์ เราจึงไม่แสวงหานะคะ ความรู้จาก อำนาจมืด ผีมารซาตาน หรือความรู้จากแหล่งอื่น และสัญลักษณ์หนึ่งที่เราเห็นในกลุ่ม Freemason ใช้นะคะก็คือ รูปตัว G ตัวใหญ่ ซึ่งหลายคนอาจจะมีความคิดว่า G นี้คือ ใคร นะคะ G ก็คือพระเจ้าที่เขานมัสการภายใต้ชื่อลูซิเฟอร์ เพราะเขาเชื่อว่าลูซิเฟอร์คือพระเจ้า เขาไม่ได้เชื่อพระเจ้าในแบบพระคัมภีร์ไบเบิลคริสเตียนนะคะ ถึงแม้จะมีอะไรที่คล้ายกับคริสเตียนก็ตาม ในหลักต่างๆที่เขาปฏิบัติหรือพยายามแสดงออกมา แต่ว่า กลุ่มนี้นะคะลึกๆนะคะภายใต้ความเชื่อที่แท้จริงของเขา เขาเชื่อในไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถาอาคม คือเขาเอาทุกศาสตร์มารวมเข้าด้วยกันทั้งหมด นะคะ ศาสตร์ที่ ถือว่ามีอิทธิพลในโลกโบราณตั้งแต่ในสมัยพระคัมภีร์เดิมเอามาหมด นะคะ เช่นดวงตาฮารอสของอียิปต์ บาบิโลนในสมัยนิมรด คับบาลา การกราบไหว้นะคะ ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ นะคะ คือสิ่งต่างๆ ในด้านศาสตร์ด้านมืด เขาเอามารวมเข้าด้วยกันหมด ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่า ฟรีเมซันมีรากฐานมาจากคริสเตียน มีรากฐานมาจากยิว แต่จริงๆ ถ้าเราไปอ่านในหนังสือของเขานะคะ ใน Morals and Dogma ในหน้า สองร้อยเจ็ดถึงสองร้อยเก้า เขาปฏิเสธว่าไม่จริงนะคะ ไม่ได้มาจากรากฐานของคริสเตียนแต่อย่างใด ยกตัวอย่างใน ปฐมกาลสาม กลุ่ม Freemason นะคะ เขาบอกเลยว่า เอโลฮิม คือผู้ที่ล่อลวงอดัมและเอวาให้ทำบาป ไม่ใช่ฝีมือของงู ใน ปฐมกาลหรือไม่ใช่ฝีมือของมารร้ายแต่อย่างใด และผู้ร้ายตัวจริงในสายตาของเขานะคะ เขามองว่าพระเยโฮวา คือผู้ร้ายตัวจริง ส่วนงูหรือว่าลูซิเฟอร์ คือ พระเจ้า ที่มาช่วยเหลือให้ความรู้มนุษย์ ให้มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์มีสติปัญญาในการทำสิ่งต่างๆ ฉะนั้นถึงแม้เขาจะมีพระคัมภีร์ของศาสนา ต่างๆวางไว้นะคะ บนโต๊ะ บนพื้นที่ทั่วโลกทุกประเทศ แต่ละประเทศตามความเชื่อว่าใครเชื่อแบบไหน เขาก็จะเอาพระคัมภีร์ของ ความเชื่อของคนกลุ่มนั้นมาวางโชว์ให้ แต่ละคนเห็น ว่าเขายอมรับทุกศาสนา เพราะเขาคือพูดง่ายๆว่าเขาเชื่อในเรื่องพระเจ้าหลายองค์ หรือว่านับถือพระหลายองค์นั่นเอง เช่นถ้าประเทศที่มีผู้เชื่อที่เป็นคริสเตียนเยอะ เขาก็จะวางไบเบิลไว้ หรือว่าถ้าอยู่ในแถบประเทศมุสลิมเขาก็จะวางกุรอาน ในแถบประเทศที่มี คนนับถือพุทธเขาก็จะวางคัมภีร์พุทธฮินดู ไว้นะคะ เขาพูดเลยว่าคัมภีร์ต่างๆวางไว้ก็คือเป็นแค่ไม้ประดับเท่านั้นนะคะ ในการประกอบพิธีกรรม หรือว่าในการประกอบพิธีต่างๆที่เขาตั้งขึ้น ซึ่งเทพเจ้าที่พวกเขาศรัทธาเป็นอย่างมากก็คือ โอซิริส มิทรา และไดโอไนซัส ส่วนนะคะพระยาเวเขามองว่าเป็นผู้ร้าย และลูซิเฟอร์คือคนดีผู้ประเสริฐ แล้วก็ผู้ที่ เป็นความสว่างแห่งโลก นี่คือความเชื่อของเขานะคะ สรุปคนดีกรีระดับล่างๆนะคะ เขาก็จะไม่รู้ในเชิงลึกถ้า ถ้าไม่เจาะหรือว่าหาข้อมูลเพิ่ม เพราะทุกอย่างจะถูกปิดซ่อนไว้ให้เป็นความลับหมด บางท่านนะคะที่เข้าไปในกลุ่มนี้ก็อาจจะไม่ได้คิดอะไร คือไม่ไม่สนอยู่แล้ว จะยังไงก็ช่างขอให้ ได้ connection ในการทำธุรกิจ ก็คือ ได้รับผลประโยชน์ส่วนตัวก็ถือว่าดีแล้ว เรื่องอื่นไม่สนไม่แคร์นะคะ หรือบางท่าน ก็อาจจะมองว่าองค์กรนี้เป็นองค์กรที่ช่วยเหลือผู้คนให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ช่วยเหลือสังคม ชุมชน ประเทศชาติบ้านเมือง นะคะ แล้วก็คนกลุ่มนี้ก็มีความรัก ให้ กันและกันฉันพี่น้อง คือทุกอย่างคือเขาจะมองบวกหมด ก็คือดีหมด ภาพพจน์ดีมาก ส่วนผู้ที่กราบไหว้ลูซิเฟอร์ก็จะมีแต่ ระดับบนเท่านั้นที่รู้ นะคะ ที่ที่ที่เข้าใจที่เห็น เพราะว่าถลำลึกเข้าไปแล้ว หรือบางคนเขาก็ นมัสการลูซิเฟอร์อยู่แล้ว เขาก็ไม่ได้คิดมากอะไร เพราะเขาคิดว่าลูซิเฟอร์ เป็นพระเจ้า ส่วนผู้ที่กราบไหว้ลูซิเฟอร์ก็มีแต่ระดับบนเท่านั้น เพราะว่า บางคนเขาก็เต็มใจหรือว่าเชื่ออยู่แล้วว่าลูซิเฟอร์ เป็นพระเจ้า ไม่ได้คิดมากอะไร ไม่ได้คิดว่าลูซิเฟอร์เป็น ผู้ร้ายหรือว่าลูซิเฟอร์เป็นมาร อาจจะถูกสื่อทำให้เข้าใจผิดฮอลลีวูดทำให้เข้าใจผิด หรือว่าภาพยนตร์หรือว่าคนทั่วไปทำให้เข้าใจผิดมองลูซิเฟอร์แบบผิดๆ แต่พวกเขานี่แหละ เชื่อว่าลูซิเฟอร์คือ พระเจ้าแห่งความสว่างที่แท้จริงนะคะ
I am Lucifer.
Say that again. Lucifer is a pure, holy... See the Lucifer that God created?
That's the same one.
Oh, man, this is great. I'm gonna put this on the internet.
Oh, God bless you, brother.
Amen. Amen. See, this is what a Mason confesses, is that Lucifer is light.
Felt the responsibility fall on me. Have you ever thought about joining the Freemasons? Your business with them? And uh, I asked him a few questions, and he said, oh, I can't tell you. I went, oh, why can't you? He said, well, it's secret, and so that's part of you coming in, that you'll learn about. So I thought, oh, well, you know, I've got nothing to lose, I'll go into it. So I went through the interview, and they, um, uh, I spoke as well as I could, and uh, it went fairly tidy, and uh, I got through. So I went into this um, different, different ceremonies, the first degree, the second degree, and the third degree. Not knowing what you're gonna say or the actions you're gonna make, um, and the obligations and the promises. I had n- nothing about that, and you don't know it until you do it. So they say, oh, will you follow me? And uh, you say these words. And that is um, a lot with Freemasonry. It's quite um, Old English, some language that you don't normally use. So it's warped morality. So there's a secret, and it's always a secret until you get to the next part, and then it's secret again. Illustrated by symbols, and every symbol that is in Freemasonry is the same symbols as is in the covens which the witches and the warlocks and the high priests take to take their obligations and promises into their uh, different degrees, different levels. But I didn't know that. So I spent two years kind of going along and not bumbling along. I wouldn't say going along, but bumbling along and thinking, well, I don't know what all this is about. But my, my business started growing. Um, I've been in it fourteen years. They all knew me or respected me. Because of the curse that has been put not only on myself but my family, I denounce Freemasonry as a satanic and demonic society, and I resign. Suddenly, there was a <laughs> quietness that hit that place. Nobody said a word. Suddenly, the person who had taken over my role as, uh, because I should have been in that chair, I should have been the master of that lodge, and I was facing him, and he was a thirty-third degree Freemason, and he started banging that gavel, which is a hammer, wooden hammer. He started, get him out, get him out, and his face distorted, and he looked evil as he was here. He was so angry, and these two people who had brought me up and ushered me, that standing, they ushered me out the door.
And we got to the front door, and one of them pointed his finger at me and he said, "You will never work again in this area." And I said, "The Lord is my shepherd, I shall not want." And he ran off. And we need to know the word. And you know, the word was in me to speak. And people would say, you know, you must have lost so much work. You know, my business grew. You know, the Lord will honor you. If you stand up for the Lord, the Lord will honor you. And you know that I put him first. It says, first seek the kingdom of God and his righteousness, and then everything will be added unto you. And so many people put their ideas and their jobs and their wives and their families and their health and everything else first, and then think of God. Well, try and plug in the Lord Jesus Christ into your life, and he will change it. But first seek him and his righteousness. So when I came out that night of Freemasonry, I denounced it, and um, I was already involved with the church, and uh, there was a couple praying with my wife and my family um, while I was in that lodge. And when I got back, we both, all of us, went to the church and actually stood up on stage and said what I'd done. And there was a woo, <laughs> it was a cheer. And, and then people started coming and saying, you know, we've been praying for you for months, Paul. And it worked out that there was about two hundred people that had been praying in that church for us to be uh, released and for the scales from my eyes to drop out. And you know, the Lord honors those prayers from the body of Christ. Um, the Full Gospel that I'd, um, Businessmen's Fellowship that I'd joined, um, they'd been praying as well. And within three months, I was president of Full Gospel Businessmen's Fellowship. And the Lord started telling me, and through my testimony, uh, so many Freemasons have come out. I'm gonna tell you that, you know, the Lord loves those that are Freemasons. He loves those that are in darkness. He loves those so much that he died for them at the cross. He doesn't want you to reject them. He wants you to pray for them with all your heart. Fast and pray.
Common cause of curses is what I call unscriptural covenants. Exodus twenty-three, verse thirty-two, in relationship to the people whom Israel was to di- dispossess from the land of Canaan, that is, all of them, idol worshippers.
People who lived in total rebellion against the living God. You understand, if people have false gods and you make a covenant with those people, you are also making a covenant with their gods. Now, I'm going to say something that I trust will not offend anybody. And I say it simply because my desire is to help people. One extremely common example of that in our contemporary culture in the Western world is Freemasonry. Because a person who becomes a Mason makes a covenant with those who are Masons. Freemasons will tell you that it's secret, but it's not. Um, when you become a Mason, you have to pronounce a curse on yourself if you disclose the secrets of the Masons. And it includes things like having your tongue cut out, your right arm cut off and thrown over your left shoulder. Those are self-imposed curses. And that Freemasonry is an idol religion is clear in the thirty-second degree, the Royal Arch degree, which acknowledges and offers worship to a person called Jabulon, J A B U L O N, which is a combination of Jehovah, Baal, and Osiris. And so the true God of the Bible is joined together with two idol deities whom God has totally condemned. Now, I'm saying this on the basis of much experience. I cannot take time to relate all the experiences, but I'll simply relate one. And a young woman came forward, about eighteen years old, with a tiny little baby in her arms, with prayer for the baby. And you would have said the baby was six days old, but actually she told us it was six weeks old. And we said, what is the problem? And she said she won't take any nourishment. So as we prayed, the power of God came on this young woman, and she went down on the floor, but Ruth caught the baby out of her arms and held it. And as she lay on the floor, God gave Ruth a word of knowledge. Her father is a Freemason. Deal with that force. And the moment they came against it, the woman began to writhe and scream under the power of a demon. And as they ministered, she was released with a prolonged scream. But the remarkable thing was the little baby in Ruth's arms released a precisely similar scream at the same moment. So not merely was the mother released, but the baby was released.
They came back that evening about six hours later, and we asked the mother how the baby was doing, and she said she's taken three full bottles since the morning. But I want you to see the fact that the father's uh, participation in Freemasonry had brought the curse upon the daughter and the granddaughter. And I mean, I do not have time, but I could give you, it's, it affects the family. It affects the descendants, it affects the spouse, it affects the relatives. There are other ways that this kind of curse can come in uh, tribal societies. Very commonly, a baby or a young person is initiated into the tribe by certain rites. Very often there are um, cuts made on the skin or powder inserted under the skin, and that exposes that person to the curse that's on the idolatry that's the, the, the focus of that tribe.